มึงอยากกินน้ำใช่ไหมกินกิน นี่มึงอย่ามายุ่งเรื่องของกูนะเว้ย เฮ้ย ยายอะ
คุณอัพ
อ๋อ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอาก็คุณดาวนี่ครับ <coughs> คือ คุณจินอ่ะเขาเล่นกระทะครับ <coughs> ผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับช่วยผมด้วยครับ
ที่รักที่รัก คุณมาช่วยฉันหน่อยสิคะฉันไม่ไหวแล้วอะ โอ๊ย
เดี๋ยวแกผมเอาคุณผู้หญิงไปก่อนแล้วกันนะ
ฝากแม่ฉันด้วยนะ
ครับ
นี่มึงปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ไงวะ มึงนี่มันไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย
อ๋อคุณผู้ชายครับผมขอโทษนะครับผมแค่ทิ้งคุณจินไว้แป๊บเดียวเองผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้อะครับขอโทษนะครับ
ที่รักมาช่วยฉันหน่อยค่ะฉันไม่ไหวแล้ว
ครับที่รัก
เอา เอาไงต่อดีวะ
เฮ้ย นี่มึงจะพาแม่ยายกูไปไหนเนี่ย
อ่าคือผมจะพาแม่ยายคุณไปเที่ยวอะครับ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะที่รัก
ก็ไอเนี่ยมันจะพาแม่คุณไปไหนก็ไม่รู้
อัพนี่คุณคิดจะทำอะไรอ่ะที่ผ่านมาแย่ไม่พออีกเหรอ
<coughs> คือ คุณดาวนี่ครับผมจะพาแม่ยายของคุณนะไปเดินเล่นเพราะว่าในบ้านอ่ะอยู่ไม่ได้เลยนะครับ
ที่รักคุณอย่าไปฟังมันนะไอเนี่ย
อ๋อช่างมันเถอะ แม่ฉันไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วไปะเข้าบ้าน
อีแก่ เจอคุณแน่ มึงโดนแน่อีแก่ อืม ที่รักครับ ผมว่าเดี๋ยวคุณไปพักผ่อนนะครับ แม่เนี่ยเดี๋ยวผมดูแลเอง
ฉันดีใจนะคะ ที่คุณดูแลแม่ฉันดีแบบเนี้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แม่คุณเนี่ยก็เหมือนแม่ของผม และอีกอย่างเนี่ยคนกำลังท้องกำลังไส้แบบคุณน่ะ ผมว่าพักผ่อนเยอะๆนะครับ
งั้นฉันไปพักผ่อนก่อนนะคะ
ครับ ยังไง คือที่กูพูดนี่มึงไม่ได้ยินหรือยังไงหึ
คุณเบนครับแต่ว่า
หุบปาก ไป
ครับครับ
นี่ นี่ อืมไงอีแก่ พร้อมจะรับประทานอาหารฝีมือลูกเขยหรือยังฮะ และกูบอกได้เลยนะ ว่ามื้อเนี่ยเป็นมื้อพิเศษสำหรับมึง <laughs> อูอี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 อะไรของมึง อ๋อ มึงอยากกินน้ำใช่ไหมฮะ มึงอยากกินน้ำใช่ไหมกินกิน อืม พอกินน้ำแล้วอ่ะ ได้เวลารับประทานอาหารแล้วนะครับ กูรับรองเลย คำเดียวอ่ะถึงสวรรค์แน่นอนอืม อืมกินกิน อุ้ยแก่เอ้ย กูให้มึงกินดีๆมึงไม่ชอบใช่ไหมฮะ มึงไม่ชอบใช่ไหม ได้
กินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณแม่ครับคุณแม่ครับ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร
ไอ้บุรุษพยาบาลนี่มึงบอกเมียกูใช่ไหม กูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่ง
อย่าอย่าครับอย่าอย่าอย่า
เฮ้ย
พอแล้วเบสหยุดทำเรื่องแบบนี้ได้ละ อัพเขาไม่ได้บอกดิฉันทั้งนั้นแหละฉันรู้อยู่แล้วว่าที่ผ่านมาคุณทำอะไรบ้างอะ
แก่เอ้ยเมื่อไหร่มึงจะตายไปสักทีวะ ไม่มีมึงสักคนเนี่ยชีวิตกูไปไหนต่อไหนแล้ว
หนูขอโทษนะแม่ หนูทำอะไรไม่ได้เลยอะ
คุณดาวนี่ครับคุณดาวนี่ คุณดาวนี่
ว่าไงอ้ำ
คุณดาวนี่ครับคือ ผมทนไม่ไหวแล้วครับกับพฤติกรรมของคุณเบสอ่ะ คุณเบสเขากลั่นแกล้ง คุณผู้หญิงเขาสารพัดเลยนะครับ คุณดาวนี่ช่วยเขาหน่อยได้ไหมครับ
ฉันช่วยอะไรไม่ได้หรอก คือฉันเข้าไปยุ่งกับเขาอ่ะ เขาต้องทิ้งฉันกับลูกแน่เลยอ่ะ ฉันไม่อยากให้ลูกต้องกลายเป็นเด็กไม่มีพ่ออ่ะ
แต่คุณดาวนี่ครับ คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกนะครับ มีแต่คุณเท่านั้นแหละที่ทำให้มันถูกต้องได้ คือ ผมมันเป็นแค่คนนอกอ่ะผมทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว คุณดาวนี่ครับ คุณช่วยเถอะนะครับ
ฉันเข้าใจที่คุณพูดละ ฉันจะลองดูนะ ขอบคุณมากนะคะ ฉันรู้ฉันเห็นสิ่งที่คุณท มาตลอดอะที่ฉันไม่พูดไม่ด่าคุณ เพราะฉันคิดว่ามันจะดีขึ้น แต่เนี่ยอะไรอะมันกลับแย่ลงเรื่อยๆอะ
แต่ แต่ดาวนี่ สิ่งที่ผมทำอ่ะก็เพื่อเราสองคนนะ อีแก่เนี่ยมันมีสมบัติตั้งเยอะ แล้วกว่ามันจะตายเมื่อไหร่เราจะได้ใช้สมบัติฮะ
นี่คุณยังไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันพูดอีกเหรอ ฉันบอกว่าให้พอไง
นี่มึงอย่ามายุ่งเรื่องของกูนะเว้ยเฮ้ย อย่าอย่า
คุณอัพ คุณอัพ อะไรคะ
เฮ้ยผมผมผมไม่เป็นไรครับคุณคุณเป็นไรไหม
คุณไม่ต้องห่วงฉันหรอกค่ะ คุณไปช่วยแม่ฉันก่อนนะคะ
อ๋อแต่แต่ว่า
ไปช่วยแม่ฉันก่อนเถอะค่ะ ถ้าคุณไม่ช่วยอ่ะ ฉันรู้สึกผิดไปตลอดแน่เลยอ่ะ
ฮะ
เออขอบคุณ
ครับครับครับ คุณคุณรออยู่ตรงนี้นะครับ
โอ๊ย โอ๊ย
แกนี่คือสวรรค์สมใจแน่เฮ้ย
คุณผู้หญิงครับ ทานหน่อยนะครับ
เออคุณอัพคะ ฉันขอป้อนคุณแม่บ้างได้ไหมคะ
อ๋อครับได้ครับ
แม่คะเดี๋ยวหนูป้อนนะคะ อืม ขอบคุณมากนะคะคุณอัพที่ช่วยเตือนสติฉันอะ ตอนเนี้ยฉันเป็นหนี้บุญคุณคุณแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เออว่าแต่ จะเอาอะไรให้เบสกินดีล่ะคะ
อ๋อ พอดีว่าผมมีน้ำสูตรพิเศษด้วยนะครับ นี่ครับ ผมดีใจกับคุณจริงๆนะครับคุณดาวนี่ ที่แม่ของคุณนะยังอยู่ แล้วก็สามีของคุณนะก็ยังอยู่
ก็ถูกของคุณนะคะ ถึงแม้มันจะแปลกไปหน่อยก็เถอะ ที่รัก กิน กินเข้าไป กินเข้าไป กิน ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว จำเอาไว้นะคะว่าอย่าไปทำชั่วกับคนอื่น
หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจของเราเนี่ยนะครับ ขอบคุณครับ